สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการอ่านสัดส่วนโน้ตนะครับ Exercise ที่สอง step ที่หนึ่งเป็นการปรบมือ ตาม beat ท่องตามโน้ตนะครับ พร้อมกันนะครับ And a e a three a four e ลองช้าๆกันดูอีกรอบนะครับ And a e a three a four e step ที่สองนะครับ step ต่อไป ปรบมือตามสัดส่วนโน้ตนะครับ อ่าสามสี่ and a e a three a four e ลองอีกรอบนะครับช้าๆรอบนี้สามสี่ and a e a three a four e step ต่อไปนะครับ step ที่สามนะครับ เป็นการตีลงบน pad นะครับ และเปิด metronome ควบคู่กับการตีไปด้วยนะครับ